ถ้าหากคุณคิดจะกำจัดปลวกให้ตายหมดทั้งรังแล้วก็ห้ามทำสิ่งนี้ครับ วันนี้ผมหยิบเลือกเอาวิธีการกำจัดปลวกแบบผิดๆที่มีการแชร์ในโลกอินเทอร์เน็ตครับ เป็นวิธีกำจัดปลวกที่ผมไม่ขอแนะนำให้คุณนำวิธีต่างๆเหล่านี้มาใช้กำจัดปลวกในบ้านของคุณครับ ซึ่งนอกจากวิธีต่างๆเหล่านี้ไม่ช่วยให้ปัญหาปลวกในบ้านของคุณดีขึ้นแล้ว ยังส่งผลให้ปัญหาปลวกในบ้านของคุณลุกลามและก็กระจายไปทั่วบ้านอีกด้วยครับ วิธีที่หนึ่ง ฉีดพ่นน้ำยากำจัดปลวกที่มีฤทธิ์แบบขับไล่ วิธียอดนิยมอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ครับ นั่นคือการหยิบกระป๋องสเปรย์น้ำยาเคมีกำจัดปลวก มาฉีดปลวกทันที เพราะว่าเราต้องการกำจัดปลวกให้โดยเร็วที่สุดครับ และยังรู้สึกว่าวิธีนี้สะดวกประหยัดและสามารถกำจัดปลวกได้ด้วยตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่ายากำจัดปลวกที่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนั้น จะมีความเหมาะสมกับการกำจัดปลวกในบ้านของคุณครับ ยาฆ่าแมลงหรือว่ายากำจัดปลวกที่มีวางขายทั่วไปตามมินิมาร์ทหรือห้างร้านทั่วไปในโลกอินเทอร์เน็ตนั้น ส่วนมากเป็นชนิดที่มีการออกฤทธิ์แบบขับไล่ครับ จึงทำให้เรากำจัดปลวกได้เฉพาะตัวที่โดนสารเคมีเท่านั้นครับ ส่วนปลวกตัวอื่นก็จะรับรู้ด้วยว่าบริเวณจุดตรงนี้มีการฉีดพ่นน้ำยาเคมี ก็จะหลีกเลี่ยงบริเวณตรงนี้ครับ และไปหาเส้นทางใหม่ๆ หาแหล่งอาหารใหม่ในการที่จะกินไม้เพิ่มเติมครับ ปลวกตัวอื่นก็จะแอบหลบซ่อนการบุกรุก แอบหลบซ่อนการฉีดพ่นน้ำยาเคมีจากคุณครับ กลายเป็นการขยายขอบเขตการบุกรุกการลุกลานของปลวกที่มากขึ้นอีกครับ หากคุณจำเป็นต้องฉีดพ่นน้ำยาเคมีกำจัดปลวกทันที ผมแนะนำให้เลือกใช้น้ำยาเคมีที่มีการออกฤทธิ์แบบไม่ขับไล่ปลวกครับ ซึ่งคุณสามารถดูวิธีการเลือกใช้สารเคมีได้ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำไว้ครับ ในเรื่องของการเลือกใช้สารเคมีกำจัดปลวกครับ วิธีที่สอง ใช้สมุนไพรกำจัดปลวก การใช้น้ำมันหรือการใช้สมุนไพรประเภทต่างๆ ฉีดหรือราดบริเวณที่พบปัญหาปลวกนั้น ให้ผลใกล้เคียงกับการใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์แบบขับไล่ครับ ปลวกจะตายเฉพาะตัวที่ได้รับการฉีดพ่นครับ ส่วนปลวกตัวที่เหลือก็จะย้ายไปยังบริเวณอื่นในบ้านของเราแทนครับ ทำให้ปัญหาปลวกในบ้านของเรากระจายลุกลามไปทั่วบ้านครับ และสมุนไพรกำจัดปลวกที่มีวางขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนั้น หลายๆตัวยังไม่มีการรับรองจากอย.ครับ จึงต้องระมัดระวังอย่างมากในการใช้งานครับ วิธีที่สาม รื้อทิ้งเฟอร์นิเจอร์เพียงอย่างเดียว หลายคนมีความเชื่อว่าปลวกที่อาศัยอยู่ในเฟอร์นิเจอร์ไม้ประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตู้หนังสือตู้เสื้อผ้าหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้นั้น หากเรายกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเหล่านั้นออกไปทิ้งออกไปทำลาย ออกไปจากบ้านของเราแล้ว ปลวกก็จะหายตามไปด้วยครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ ปลวกไม่ได้อาศัยอยู่ในเฟอร์นิเจอร์เป็นหลักครับ ปลวกโดยส่วนมากที่เข้ามาสร้างปัญหาในบ้านของเรานั้น มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นปลวกชนิดที่ทำรังอยู่ใต้ดินครับ ดังนั้นหากคุณยกเฟอร์นิเจอร์ที่พบปัญหาปลวกออกไปจากบ้านของคุณ คุณยกเพียงแค่แหล่งอาหารของปลวกเข้าไปเท่านั้นครับ ซึ่งประชากรปลวกโดยส่วนมากก็ทำรังอยู่ใต้บ้านของคุณนั่นเองครับ ก่อนที่คุณจะเลือกใช้วิธีกำจัดปลวก ลองศึกษาให้ดีก่อนนะครับว่าวิธีกำจัดปลวกต่างๆเหล่านั้น มีความเหมาะสมกับการกำจัดปลวกในบ้านของเราหรือไม่ หากคุณเลือกใช้ผิดวิธี ซึ่งนอกจากไม่ช่วยให้ปัญหาปลวกในบ้านของคุณดีขึ้นแล้ว กลับส่งผลให้ปัญหาปลวกนั้นแย่ลง ส่งผลให้ปลวกกระจายทั่วบ้าน ลุกลามมากไปกว่าเดิมอีกด้วยครับ